ก็ สำหรับในส่วนตัวของซินก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้
อืมฮะ
มีไปโชว์ในงานด้วยนะฮะจากจริงๆปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปร่วมเดินขบวนด้วยแต่ว่าปีนี้มีแบบเดี๋ยวจะมีโชว์ของซินอยู่ในงานด้วย
อืม อืม
อย่างช่วงของเราแบบบอกได้ไหมเอ่ยว่ามันจะเป็นประมาณไหนอะไร
มีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
ก็
อืม
จริงๆอ่ะคิดว่าคงไม่ได้เป็นเซอร์ไพรส์อะไรหรอกแต่แค่เราแค่ไปเหมือนไป
ฮะ
present ความเป็น
ตัวเอง
ตัวเราแค่นั้นเอง
เพราะอย่างนี้มันโจทย์ยากไหมคะ
ไม่นะเราอย่างที่บอกเราไปแบบ ปล่อยตัวปล่อยใจสนุกสนุกเลยอ่ะก็ไปสนุกกับทุกคนที่มาร่วมงานประมาณนี้
มันจะไปใจ อืม
อืมอัปเดตผลงานหน่อยฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้ฮะได้ก็ เมื่อช่วงปีที่ผ่านมาซินมีไปออกเพลงที่ประเทศญี่ปุ่นมาก็เป็นอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นมาก็วางขายที่นู่นแล้วก็
อ่า เออ
กลับมาเมื่อปลายปีก็มีปล่อยอัลบั้มภาษาไทยซึ่ง คราวนี้ซินเป็นศิลปินอิสระแล้วก็ ทำเองออกเอง
อืม
ขายเองประมาณนั้นนะฮะ
ลงทุนเองด้วยป่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่ลงทุนเองแล้วก็ มันอาจจะไม่ได้แบบออกไปวงกว้างเหมือนแบบสมัยก่อนนะอันนี้ก็คือ เราเน้นว่าอ่ะโอเคใครยังนึกถึงเราอยากฟังก็เข้าไปฟังได้อะไรประมาณนี้
อืม อืมยากไหมฮะกับการที่แบบว่าต้องมาทำเพลงเองแล้ว
โอ้
ต้องอาจจะต้อง
ลงทุนเองหมดเออลงแรงเยอะ
ลงแบบหลายๆอย่างด้วย
จริงๆเรื่องการทำเพลงอะไม่ยากนะเพราะว่าซีนทำของซีนเองมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนอยู่ค่ายอยู่แล้วแต่ว่าจะยากเรื่องการ
เออ ฮะ
PR เรื่องการส่งเพลงไปให้กระจายให้ทุกคนแบบทั่วถึงอะไรประมาณนี้อันนี้อาจจะ
เออ
อืม
ยากแบบโอ้โหก็ต้อง
อ่ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะคือรู้จักพี่ๆคนไหนก็
อืมก็ต้องฝาก
โทรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างที่ญี่ปุ่นอย่างงี้ก็คือกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะหลังที่ไป
ฮะ อ๋อEP ที่ญี่ปุ่นก็สำหรับซินถือว่าแบบดีมากเลยนะฮะเพราะว่า ออกมาหนึ่งล็อตก็โซเอาไปแล้วเรียบร้อยใช่
อืมฮะ
แบบนี้พี่ซียังต้องไปทำที่นู่นอีกไหมคะหรือว่าตอนนี้มาอยู่ที่ไทยแล้ว
เดี๋ยว มีไปกิจกรรมที่ญี่ปุ่นยังมีอยู่ค่ะตอนช่วงปลายปี
อืม อืมอย่างผลงานเพลงใหม่ล่ะพี่ซินจะได้ฟังเพิ่มมากขึ้นคนไทยจะได้ฟังเพิ่มไหมแบบเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าช่วงปีนี้ซินค่อนข้างเน้นไปที่การทำเบื้องหลัง
อืม
มากขึ้นฮะก็ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าตอนนี้ซินเขียนเพลงให้แบบ
เพลงให้ศิลปิน
ซีรีส์เขียนเพลงให้ศิลปินอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่ผ่านมามี
อ่า
Moonlight Chicken ของ
อืม
ทาง GMMTV อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเร็วๆนี้ก็มีตามมาเรื่อยๆครับมีทั้ง ละครซีรีส์วายก็มี
แต่ก็ยังทำเพลงออกเองอยู่เนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมี ใช่ใช่
ยังออกเองอยู่ใช่ไหมร้องเองยัง
อย่าง
อยากร้องเอง
มีอยู่
ใช่
เออ
อยากให้ฝากให้ฝากแฟนๆแบบติดตาม
ได้ฮะก็ ถ้าคิดถึงเพลงของซินก็ สามารถเข้าไปฟังได้นะเข้าไปใน YouTube Channel ของซินก็ได้ฮะซิน Official หรือว่า IG ซิน Official เหมือนกัน
โอเค
ครับขอบคุณครับฝากงาน
ได้ของงาน
Bangkok Pride ด้วยละกันนะฮะ ครับ
ครับ กล้องนี้ก่อนนะครับกล้อง
ครับ
กล้องนี้หน่อยนะครับ